สวัสดีท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้เรา พา FC มาชม รถอีแตนของช่างสนนะครับตอนนี้ก็ รวมกลุ่มกันนะครับทีมงาน รถอีแตนนะครับ อีแตนดีมีคุณภาพครับผมอีแตนบ้านโนนแดงนะครับ ก็ หลายคลิปที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ก็ ลูกค้า ของช่างสนนี่เยอะมากนะครับ ของช่างสนเยอะมากคันนี้ก็เคยรีวิวไปเหมือนกันคันนี้เป็นอีแตน บรรทุกน้ำหนักประมาณ3 ตันกว่าๆได้เลยนะครับผม3 ตันกว่าได้เลยนะครับ นี่ ฝีมือช่างสนนี่สุดยอดนะครับผมก็ ชมรมรถอีแตนเพื่อนๆ ชาวรถอีแตนหลายคนก็มา ร่วม บริจาคกันนะครับคันนี้นะครับนี่ ตัวอย่างครับผม ตัวอย่างคันนี้ก็ ฝีมือ ของช่างสนนะครับ แบบนี้เลยสวยๆนะครับผม สนใจก็ต่อได้นะครับแล้วก็อีกหลายคันนะครับ อีกหลายคันเดี๋ยวพามาดูครับผม เดี๋ยวพามาดู เป็นอีแตน แต่งซิ่งครับแต่งซิ่งแต่งสวยครับผม ก็ นานๆทีจะได้รวมกลุ่มกันชาวรถอีแตนนะครับ นะ เอามาให้ชมนะครับแบบนี้นะครับผมแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ฐานการผลิตนะครับของช่างสนนะครับว่า เริ่มต้น จากจุดไหนจนถึง มีลูกค้ารถอีแตนเป็นจำนวนมากที่ให้การยอมรับช่างสนนะครับ นี่คืออีแตนฝีมือช่างสนทั้งหมดเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เรามาถึงอู่ช่างสนแล้วครับผมคุ้ม เพลินจิตนะครับ บ้านช่างสนก็ไม่ได้ใหญ่โตเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า ฝีมือของลุงแกนี่ สุดยอด
บอกคุณก่อนครับ
เอาบอกบุญ
ครับผมครับ
เอา โอเค
24 มีนาครับ
บีนาที่ไหน
วัดบ้านถนนกระสังครับ
อ๋อถนนกระสังด้วยนะครับนี่กำลังบอกบุญกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โหอันนี้สายบุญนะครับ รวมกลุ่มกันนะครับผมก็ตามไปนะครับ เอาเดี๋ยว ตามมาดูนะครับ นี่คืออู่ช่างสนนะครับ อู่ช่างสนอยู่นี่ไหนลุง มาดูอีแตนหน่อย นี่ครับผม นี่ อู่ของลุงนะครับ ของลุงนี่นอกจากทำอีแตนแล้วก็ ซ่อมมอไซค์ด้วย ดีครับ ซ่อมมอไซค์กันด้วยครับผมนี่ ตอนนี้ คุณลุงกำลัง ขึ้น ชุดโครงสร้างนะครับผม ชุดโครงสร้างของเจ้าอีแตนคันนี้นะครับ ขึ้นชุดบังโคลนเรียบร้อยนะครับบังโคลนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ชุดเกียร์ ก็ใส่มาแล้วนะครับชุดเพลา ก็เรียบร้อยแล้วครับผมใส่มูเล่ เบอร์อะไรนี่เบอร์5หรือเบอร์6นะครับ นี่ครับนี่คือการวางชุดโครงสร้างก่อนที่จะลงสีนะครับ เป็นรูปแบบ หลายๆแบบที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับที่วิ่งอยู่ตามท้องถนนนะครับฝีมือ ของ ช่างสนล้วนๆเลยนะครับ เหล็กก็อย่างดีนะครับอย่างหนานะครับพื้นก็อย่างดีนะครับ ก็เช็ค ชุด คานนี่ ชุดคานแข็งแรงทนทานนะครับแข็งแรงมาตรฐานนะครับ ก็ เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับผมรายละเอียดของ ชุดโครงสร้างของตัวรถนะครับตัวนี้น่าจะเป็นชุดกระบัง บังโคลนนะครับ โอ้โห อย่างหนาเลยนะครับ อย่างหนา อย่างหนาอย่างดีนะครับ ก็จะเป็นรถอีแตนหนึ่งคันได้นี่ต้องใช้ฝีมือและทักษะ พอสมควรนะครับ นี่วางเอาคัสซีมาแล้วก็มา ใส่เหล็กคานนะครับ นี่ เหล็กรางอย่างดีครับเหล็กรางตัวนี้น่าจะเป็นหน้า 5นะครับหน้า5แข็งแรง แข็งแรงทนทานนะครับผม เอาใครสนใจนะครับก็ มาติดต่อกันได้ครับผม มาวางมัดจำกันได้นะครับก็ สำหรับ งานนี้นะครับผมก็ได้ ทำให้ FC ได้ชมกัน หลายๆแบบหลายๆรุ่นนะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะออกแบบ รูปแบบมาในลักษณะของรถอีแตน ที่ เราได้รีวิวไปเบื้องต้นนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อูช่างสนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาคลิปนี้ก็ ฝากกันหน่อยนะฝากกันด้วยนะครับ FC พี่น้องชาว ช่อง YouTube นะครับทุกท่านนะครับที่ ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทางเพจทาง YouTube ก็ดีนะครับผมก็ได้ชม รถอีแตนเพื่อการเกษตรนะครับ เดี๋ยวครับก็ คงจะได้ ไปเจอกันอีกทีครับ วันไหน 24 มีนา ห้วยราช
นันทพันธ์25สิริชัย
ฮะ
สิริชัยนันทพันธ์24สิริชัย25
โอ้
วันสุดท้ายดำรง
งานนี้เลยใช่ไหม
ครับงานนี้เลยครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวตามกันไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
หลวงปู่แก้วครับ